ไอ้เงื่อนไขที่จะทำให้ King Power ได้ไปต่อ
อือฮึ
ตัว King Power เองเนี่ยแหละ
อืม
ไหวไหม
อ่าไหวไหม
ใจสู้หรือเปล่า
<laughs> ได้
ใจอาจจะสู้แต่ภาวะการแข่งขัน
ครับ อืม อืม
หรือต้องบอกว่าสมรภูมิ
ครับ
ธุรกิจสินค้าปลอดอากรมันเปลี่ยนไปแล้ว
อ๋อสมรภูมิมันเปลี่ยน อา
เอาจริงๆนะ
ครับ
ไม่รู้สิ
ครับ
ดูด้วยตาเปล่า
อือฮึ
คิดเอาเองอันนี้ต้องบอกคิดเอาเองแล้วกัน
อาๆๆ
ก็คิดเอาเองคิดเล่นๆ
อือฮึ
ทุกครั้งที่มีโอกาสได้เดินทางไปใช้บริการสนามบินโดยเฉพาะสุวรรณภูมิก็คิดเล่นๆว่าต้องมีการเปิดประมูลใหม่เนี่ย
อือฮึ อือฮึ
ในส่วนของ Duty Free
ครับ
ดูจาก สภาพการดูจาก traffic ดูจากความคึกคักของการจำหน่ายสินค้า
อือฮึ อืม
ก็คิดเล่นๆกับตัวเองถ้าเปิดประมูลใหม่
อืม
5,000 ล้านถึงไหมเนี่ย
เออนั่นน่ะสิ เออเขาดูจากโอเคผู้โดยสารอาจจะลดลงไปบ้างแต่การชอปปิงหรือการจับจ่ายใช้สอยมันน้อยไงและที่สำคัญคือโลกยุคนี้มันเปลี่ยนไปตรงที่คุณวาพูดถึงว่า สมรภูมิมันเปลี่ยนเพราะว่าตอนเนี้ย ซื้อสินค้านอกดิวตี้ฟรีอาจจะได้ราคาดีกว่าในดิวตี้ฟรีอีก
อ้าว
ถูกป่ะฮะ <laughs> เออถูกป่ะเออ
e-shopping ไง
e-shopping e-commerce พวกนี้นะเออนะฮะเนี่ย
คือมันบริบทมันเปลี่ยนไง
บริบทเปลี่ยนใช่ใช่
พี่สุภชัยหากว่า
อือหือ
King Power ไม่ไหวล่ะ
อืม
คือวันนี้เขาได้สิทธิ์ให้ไปต่อแต่ถ้ามันไม่ไหวล่ะ
ให้สิทธิ์นะ เออเออเออ
แล้วมันยังไง
อืมนั่นน่ะสิก็สุดท้าย ก็จะกลับมา เงื่อนไขเดิมคือถ้าไม่ไหวเจรจากันไม่ได้ ให้ ไม่ต่ำกว่า 8,500 ไม่ได้ ก็จบไป
กรณีของบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน หรือว่า AOT
ครับ
ก็ภายหลังจากที่ทางกลุ่มกิจการ King Power นะเขาก็ได้มีการส่งหนังสือถึง AOT
ครับ
เพื่อที่จะขอ ให้มีการยกเลิกสัญญา
ครับ
สัมปทานในส่วนของกิจการสินค้าปลอดอากรหรือว่า Duty Free
อืมครับ
นะ ก็เลยเป็นสาเหตุทำให้ทาง AOT เองเขาก็ต้องมีการจัดตั้งคณะทำงานขึ้นมา
อ่าใช่
เพื่อศึกษาแล้วก็ประเมินในเรื่องนี้
อืม
นะแล้วก็นำไปสู่การตั้ง ผู้ทำแผนศึกษา
ครับ
เกี่ยวกับตัวสัญญาโดยประเด็นหลักเนี่ยศึกษาดูว่าไอ้สัญญาที่มันมีอยู่ในปัจจุบันแล้วก็ที่มันได้รับการแก้ไขมา
อืม ครับ
แล้วหลายต่อหลายครั้งเนี่ย
อืม
มันเป็นสัญญาที่มีความเป็นธรรม
อืม
ต่อคู่สัญญาทั้งสองฝ่ายหรือเปล่า
อ่าใช่ครับ
นะเพื่อที่จะเอาไอ้ความเห็นจากผลการศึกษาตรงนี้
อือฮึ
มาใช้เป็นสารตั้งต้นในการกำหนด
อือฮึ
นโยบายหรือแผนดำเนินการในระยะถัดไป
อ่าครับ
นะ ก็จบจนกระทั่งเมื่อวานนี้ที่เราก็ได้มีการตั้งข้อสังเกตว่าผลการศึกษาไปถึงไหนแล้วเสร็จหรือยัง
อือฮึ อืมอืมครับ
นะ ก็ในปัจจุบันทันใด
ครับ
นะฮะเมื่อวานมีการประชุม
อือฮึครับ
ของคณะกรรมการ AOT
อ่า
แล้วก็ได้มีการเอา ผลการศึกษาในประเด็นนี้เนี่ยเข้ามาเป็นวาระสำคัญสำหรับการประชุมเมื่อวาน
ครับ ใช่
แล้วก็สำคัญยิ่งขึ้นไปกว่านั้น
อือหือ
มีมติ
มีมตินะ
นะฮะของคณะกรรมการในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวตรงนี้ออกมาแล้วด้วยเช่นกันนะก็ต้องบอกมันประจวบเหมาะ
อืม อือหือ
คือเมื่อวานเรานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวข้องกับ Aviation Hub
<laughs> ใช่ใช่
ถูกไหมฮะแล้วก็เลย
ครับ
แวะไปถามถึงความคืบหน้าตรงนี้สักหน่อย
อือหือ อ่า
นะก็ประจวบเหมาะว่าเขามีการประชุมบอร์ดเมื่อวานพอดีนะฮะ
ครับ
ทีนี้หัวใจสำคัญของประเด็นนี้มันอยู่ที่มติบอร์ดที่ออกมาเมื่อวานเป็นอย่างไร
ครับก็ต้องบอกว่ามติบอร์ดเมื่อวานนี้ก็มีมติเห็นชอบให้ เลือกในการเจรจาแก้ไขสัญญาดิวตี้ฟรีทั้งหมด3สัญญา ก็คือก็จะมีทั้งที่สุวรรณภูมิเป็นสัญญาใหญ่ถูกไหมฮะ ดิวตี้ฟรีที่ดอนเมืองแล้วก็ดิวตี้ฟรีที่เป็นภูมิภาค นี่ก็เรียกว่า3สัญญาตรงนี้ก็ชัดเจนว่าให้มีการ ตั้งคณะทีมงานขึ้นมาเพื่อศึกษาในแง่ของการ เจรจากับตัวของ King Power ในการแก้ไขสัญญาต่างๆอันนี้ มติออกมาแบบนี้นะครับก็สืบเนื่องมาจากว่าเมื่อวานนี้อย่างที่คุณวาพูดถึงนะฮะการประชุมบอร์ดเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเขา มีการนำเสนอผลสรุปของที่ปรึกษาก็สถาบันอุดมศึกษา2แห่งอย่างที่เรารับทราบกันไปนะครับซึ่งที่มาที่ไปก็คือว่าทางที่ปรึกษาเนี่ยเขาสรุปมา2แนวทางนะครับคุณผู้ชมครับคือ1แนวทางแรกก็คือยกเลิกสัญญาและเปิดประมูลผู้ให้บริการรายใหม่ อันนี้แนวทางแรกนะครับแนวทางที่2ก็คือการเจรจาแก้ไขสัญญาเดิมกับ King Power ซึ่งในตรงนี้ฮะที่ปรึกษาก็ได้มีการเสนอแนวทางเจรจามาทั้งหมด8แนวทางด้วยกันให้กับบอร์ดเมื่อวานนี้นะครับ
ก็เอาอย่างนี้ก่อนมันสอง
2ขยัก
ยุทธศาสตร์แล้วกัน ยุทธศาสตร์ที่1คือการยกเลิกสัญญาแล้วก็เปิดประมูลใหม่เลย
ใช่ยกเลิกไปเลย
ยุทธศาสตร์ที่2ก็คือการแก้ไขสัญญา
ครับ อืม
โดยทำการเจรจากับ King Power ซึ่ง
อืม
ผลการศึกษาที่จัดทำโดยสถาบันอุดมศึกษา2แห่ง
อืม
ก็อันนี้ต้องให้เครดิตหน่อยคือมหาวิทยาลัยมหิดล
ครับ ครับ
และสจล.
อ่า
เขาก็ได้มีพ่วงแนวทางในการเจรจามา8แนวทางด้วยกัน
8แนวทาง
ซึ่งอันเนี้ยก็เป็น8แนวทางที่ถูกเสนอเข้าไปในบอร์ดแล้วแล้วก็จะเป็น8แนวทางที่
ครับอือหือ
ทางคณะกรรมการของ AOT ซึ่งก็จะได้มอบหมายให้กับทางฝ่ายบริหารเนี่ย
อือหือ
ให้จัดคณะเจรจาขึ้นมา
อ่า
แล้วก็ไปทำการเจรจากับ King Power ซะ
อืม
ให้เสร็จสิ้น
ครับ
ภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ก็คือภายในเดือนหน้า
ใช่
นะก็ทั้งหมดเนี่ยมันจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วท่านผู้ชมก็ต้องเฝ้าติดตามดูข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด
อืม
ชนิดอย่าได้กระพริบตา
อืมครับ
นะเพราะบอร์ดเขาโยนโจทย์มาแล้วว่ามันจะต้องเสร็จสิ้น
อืม
ไม่เกินพฤศจิกายนนี้นะ
ครับอือหือ
ทีนี้กลับมาที่ประเด็นว่าเบื้องต้นเนี่ยบอร์ดเขาเลือกยุทธศาสตร์ที่2 คือการแก้ไขสัญญาโดยทำการเจรจากับ
อือหือ
King Power คำถามมันก็เลยตามมาว่า
อือฮึ
แล้วจะแก้กันอย่างไร
อืมจะ
แก้กันท่าไหน
เออแก้กันท่าไหน
แก้กันเท่าไหร่
<chuckles> ใช่ใช่
ถูกไหม
ครับ
ซึ่งอย่าลืมนะฮะท่านผู้ชมมันก็มีเงื่อนไขที่เราก็เคยนำเสนอกันไปว่าเอาล่ะไอ้แก้สัญญามันก็อยู่ในวิสัยของการบริหารจัดการแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้
ครับ อือฮึ
แต่มันก็จะมีเงื่อนไขอีกเช่นกัน
ครับ
ว่าไอ้แก้เนี่ยจะไปแก้ ต่ำกว่าราคา
อือฮึ
ที่ผู้เสนอราคาที่เขาเข้าวินมาเป็นอันดับ2เนี่ย
อือฮึ
มันก็ไม่ได้
เออใช่
ซึ่งไอ้ตัวเลขนั้นอยู่ที่
ก็แน่นอนนะครับ8,500 ล้านบาทกลม
อันนี้เสนอเนี่ยมาโดยกลุ่ม สายการบินบางกอกแอร์เวย์สที่ครั้งกระนู้นเนี่ยเขาร่วม
ๆครับ
กับกลุ่มลอตเต้จากเกาหลีใต้
อาใช่ครับ
นะฮะที่มายื่น ประมูลสัมปทานดิวตี้ฟรีที่สุวรรณภูมิตรงนี้ด้วย
อือฮึ
ในส่วนของ King Power เนี่ยเขาเสนอไป 15,419 ล้านบาท
อืมนะ15,000นะ15,000กว่าเลยนะครับ
นี่ถึงขั้นต้องโหเกาหน้าผากกุมขมับเลยนะ
<chuckles> ครับ อือฮึ
15,419 ล้านบาท
ครับ
ในขณะที่เบอร์ 2 ก็คือการบินกรุงเทพที่ร่วมกับลอตเต้
อือฮึ ครับ อือฮึ
เขาเสนอไปประมาณ 8,517 ล้านบาท
อืม
โอ้โห นี่มัน
อือฮึต่างกันเกือบ
ดิฟกัน
โอ้
เกือบ 7,000 ล้านอะ
อาๆใช่เกือบเท่าตัวเกือบเท่าตัว
เบอร์ 1 กับเบอร์ 2 นะ
อาเกือบเท่าตัวเลยห่างกันนะครับ
โอเค ฉะนั้นก็คงต้องไฮไลท์ที่ตัวเลข 8,517 ล้านบาทตรงนี้เอาไว้ว่าการแก้ไขสัญญาระหว่าง
อือฮึ
AOT กับ King Power
ครับ
หัวเด็ดตีนขาด
อือฮึ
มันห้ามต่ำกว่าตัวเลขนี้
อาห้ามต่ำกว่าตัวเลขนี้
8 แนวทางที่สถาบันการศึกษา
ครับ
2 แห่งเขารวบรวมแล้วก็สรุปมาให้กับ ทีมของ AOT
ครับ
นะก็ว่ากันไปตามแนวทางนั้นแต่หัวเด็ดตีนขาดสุดท้ายแล้ว
อือฮึ
ห้ามต่ำกว่า
อื้อฮือ
8,517 ล้านบาท
อืม
มันคือ is a must
อา is a must <chuckles>
เรื่องนี้เองทางคุณปวีณาจริยทิติพงศ์รองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ขออภัยนะฮะจริงๆท่านเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้ก็ เป็นกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ของ AOT เต็มตัวแล้วมั้ง
ก็มันก็จะรอในเรื่องของในเชิงนิติศาสตร์หน่อยต้องมีการเซ็นสัญญาก็จะเกิดขึ้นในช่วงธันวาคมไง
โอเคก็คือยังรอการเซ็นสัญญา
อา ใช่ๆนะครับ
นะแต่โดยกระบวนการ
อืมโดยหน้าที่การงานเออๆใช่
สรรหา โดยกระบวนการสรรหา
ครับ
ก็ถือว่ามันจบสิ้นไปแล้วแหละแล้วก็ได้ข้อสรุปแล้ว
จบสิ้นแล้ว บอร์ดอนุมัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอือฮึ
ถ้าฉะนั้นในทางนิติเรียกว่าในทางนิติศาสตร์แล้วกัน
อาๆๆใช่
วันนี้ก็อาจจะต้องบอกคุณปวีณาเป็นรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่
อือฮึ
ที่รักษาการกรรมการผู้อำนวยการใหญ่
อาใช่ๆๆอืม
แต่ก็ soon to be
<chuckles> soon to be soon to be
กรรมการผู้อำนวยการใหญ่หรือผู้ว่าการท่า
ครับ
อย่างเป็นทางการนะฮะในช่วงประมาณเดือนธันวาคมนี้
อือฮึ อาใช่ครับ
นะโอเคก็เรื่องนี้ทางคุณปวีณาเองเนี่ย ท่านก็ระบุนะฮะว่าการเจรจาการปรับแก้สัญญาครั้งนี้เมื่อรวมผลประโยชน์ตอบแทนรายปีแล้ว
อือฮึ
มันจะต้องไม่ต่ำกว่า 8,516.6 ล้านบาท
ครับ
ซึ่งเป็นอัตราที่ผู้เสนอราคารายที่ 2 เคยยื่นข้อเสนอในการประกวดราคาเมื่อครั้งปี 2562 นะก็อย่างที่บอกเป็น
อือฮึ
BA ที่ร่วมกับทาง Lotte Duty Free
ครับ
นะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการย้ำหัวหมุดนะว่าไอ้เงื่อนไขตรงนี้มันมีอยู่จริง
ครับ อืม
และก็จะต้องดำเนินการอย่างเคร่งครัด
ครับ
คือท่านก็ลองจินตนาการดูแล้วกันว่าถ้าแก้ไขสัญญารอบนี้แล้วมันลงไปต่ำกว่า
อือฮึ
8,500 มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อา เออนะครับก็โอ้โฮ
มันมีทั้งส่วนที่
หลากหลาย
AOT อาจจะเข้าข่าย
อา
ทำให้รัฐได้รับความเสียหาย
ใช่
ใช่ไหม
ครับ
มันมีทั้งส่วนที่เอกชนรายที่
อือฮึ
2 ก็คือ
อืม
BA กับ Lotte
อาใช่
เขาก็จะแบบบอกเฮ้ยนี่มันประมูลไม่เป็นธรรมแล้วนี่
อาๆๆใช่ใช่
ถูกไหม ไอ้วันที่ไอเสนอไป 8,500 อยู่ไม่เอา
ครับ อือฮึ
ไปเอา 15,000 แต่สุดท้ายก็มาแก้
อือฮึ
สัญญาให้ต่ำกว่าที่ไอเสนอไป
อาใช่ครับ
ถูกไหมฮะมันหลายมิติทีเนี้ยมันจะตะลุมบอลชุลมุนชุลเกกัน โอ้โหวุ่นวายอุตลุดไปหมดนะ
<chuckles> โอ้โฮ อาใช่
งั้นก็แน่นอนไอ้ 8,516 หรือ
อือฮึ
8,057 ตรงเนี้ย
อือฮึ
มันเป็นอะไรที่
อือฮึ
ค่อนข้างจะตายตัวแล้วล่ะฮะหัวเด็ดตีนขาดต่ำกว่านี้ไม่ได้
อืม อาต่ำกว่านี้ไม่ได้มีโอกาสหลายคนอาจติดคุกได้นะครับ
ฉะนั้นมันก็เลยต้องมากันที่
ครับ
ข้อสังเกตถัดไป
อือ อือฮึ
ว่าถ้าหัวเด็ดตีนขาดมันต่ำกว่าตัวเลขนี้ไม่ได้แล้ว
อืม
การเจรจาระหว่าง AOT กับ King Power มันจะได้ผลสรุปออกมาเป็นอย่างไร
อืม
คำถามคือ
ครับ
ที่ไม่ต่ำกว่า 8,057
อือฮึ
King Power ไหวไหม
อ๋อไหวไหมไหวไหม อืม <chuckles>
คือวันนี้ถ้าเอาตามหน้าเสือ
ครับ
ยึดในมุมของ AOT
ครับ
นะในมุมของ AOT ที่บอร์ด
อือฮึ
มีมติมาแล้วว่าให้เจรจากับ King Power
อือฮึ
นะก็เท่ากับว่า King Power ได้ไปต่อ
อาๆได้ไปต่อก็คือไม่ยกเลิกนะมติเขาไม่ยกเลิกนะ
ถูกเพราะ AOT
ครับ
เขาก็ยัง
ยัง
certify เขายั
ครับ อือฮึ
งให้สิทธิ์ King Power ได้ไปต่อ
อือฮึ อาได้ให้สิทธิ์ได้ไปต่อให้สิทธิ์นะให้สิทธิ์
ถูกไหม ฉะนั้นในมุมของ AOT
ครับ
ตามความคืบหน้าล่าสุดที่มี
อืมๆ
เท่ากับว่า King Power ได้ไปต่อ
อาได้ไปต่อครับ
แต่ทีนี้มองข้ามช็อตไป
อือฮึ
ด้วยกันตั้งข้อสังเกต
อา
ตามเรื่องราวตรงนี้
ครับ
นะ ไอ้เงื่อนไขที่จะทำให้ King Power ได้ไปต่อต
อือัฮึ
ว King Power เองเนี่ยแหละ
อืม
ไหวไหม
อาไหวไหม
ใจสู้หรือเปล่า
<chuckles> เออ
ใจอาจจะสู้แต่ภาวะการแข่งขัน
ครับ อืม อืม
หรือต้องบอกว่าสมรภูมิ
ครับ
ธุรกิจสินค้าปลอดอากรมันเปลี่ยนไปแล้ว
อ๋อสมรภูมิมันเปลี่ยน อา
เอาจริงๆนะ
ครับ
ไม่รู้สิ
ครับ
ดูด้วยตาเปล่า
อือฮึ
คิดเอาเองอันนี้ต้องบอกคิดเอาเองแล้วกัน
อ่าอ่าอ่า
ก็คิดเอาเองคิดเล่นๆ
อือหือ
ทุกครั้งที่มีโอกาสได้เดินทางไปใช้บริการสนามบินโดยเฉพาะสุวรรณภูมิก็คิดเล่นๆว่าถ้าต้องมีการเปิดประมูลใหม่เนี่ย
อือหือ อือหือ
ในส่วนของ Duty Free
ครับ
ดูจาก สภาพการดูจาก traffic ดูจากความคึกคักของการจำหน่ายสินค้า
อือหือ อืม
ก็คิดเล่นๆกับตัวเองถ้าเปิดประมูลใหม่
อืม
5,000 ล้านถึงไหมเนี่ย
เออนั่นน่ะสิ เออเขาดูจากโอเคผู้โดยสารอาจจะลดลงไปบ้างแต่การช้อปปิ้งหรือการจับจ่ายใช้สอยมันน้อยไงและที่สำคัญคือโลกยุคนี้มันเปลี่ยนไปตรงที่คุณวาพูดถึงว่า สมรภูมิมันเปลี่ยนเพราะว่าตอนเนี้ย ซื้อสินค้านอกดิวตี้ฟรีอาจจะได้ราคาดีกว่าในดิวตี้ฟรีอีก
อ้าว
ถูกป่ะฮะ <laughs> เออถูกป่ะเออ
e-shopping ไง
e-shopping e-commerce พวกนี้นะเออนะฮะเนี่ย
คือมันบริบทมันเปลี่ยนไง
บริบทเปลี่ยนใช่ใช่อือฮะ
พี่สุภชัย แล้วก็ต้องยอมรับว่าสมัยก่อนตอนที่
โอ้โห
โอ้โหดิวตี้ฟรีขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเนี่ย
อืม
นะตอนนั้นมันก็เป็นช่วง
อือหือ
ตื่นทอง
อ่าอ่าใช่
เป็นยุคตื่นทองของชาวจีนที่ทะลักเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทย
อ่าอ่าอ่าใช่
จำได้ไหม
โอ้โห
ก่อนที่มันจะเริ่มมีเรื่องทัวร์ศูนย์เหรียญอะไรออกมา
อืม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 
คือก่อนนั้นมันเป็นช่วงที่บูมมาก
เออเออใช่
ทั้ง flight ปกติทั้ง charter flight
ครับ
โอ้โหคนจีนทะลักและหิ้วของดิวตี้ฟรีกันทีนะหิ้วกลับบ้านนี่เป็นกุลุตกุลุตนะ
อือหือ <laughs> ใช่ใช่
คนจีนนึกสภาพออกใช่ไหม
โอ้โห
เวลาเขาหอบหิ้วเวลาเขาจับจ่ายใช้สอยซื้อของเนี่ย
โอ้โหโอ้โห
นะจนภายหลังทางการจีนก็มีการเข้มงวดในแง่ของการนำสินค้าดิวตี้ฟรีจากต่างประเทศเข้ามายัง
อืม
ประเทศจีนเนี่ยมากขึ้นนะฮะตลอดจนการรณรงค์นะให้
อืม
เงินมันไหลออกไปให้น้อยนะก็ให้ใช้เงินหมุนเวียนภายในประเทศแล้วก็มาเจอเรื่องของโควิดอะไร
อืมครับ ครับ
เยอะแยะมากมายฉะนั้น เงื่อนไข
อืม
บริบทต่างๆมันเปลี่ยนไปหมดแล้ว
อืมอืมครับ
นะ กลับมาที่คำถามว่า 8,517 ล้านบาท
อืม
King Power ไหวไหม
อืม
เพราะถ้าประเมินมูลค่ากิจการณตอนนี้เนี่ย
ครับ
อย่างที่บอกถ้าคิดเล่นๆคิดเอาเอง
อืม
5,000 นี่ถึงไหมไม่รู้
อืมอืมนั่นน่ะสิ
ฉะนั้นบนหลักการบนข้อสังเกตตรงนี้มันก็นำไปสู่คำถามถัดไป
ครับ อืม
ว่ากรณีหากว่า
อืม
King Power ไม่ไหวล่ะ
อืม
คือวันนี้เขาได้สิทธิ์ให้ไปต่อแต่ถ้ามันไม่ไหวล่ะ
ให้สิทธินะ เออเออเออ
แล้วมันยังไง
อืมนั่นน่ะสิก็สุดท้าย ก็จะกลับมา เงื่อนไขเดิมคือถ้าไม่ไหวเจรจากันไม่ได้ ให้ ไม่ต่ำกว่า 8,500 ไม่ได้ ก็จบอ่ะ
หลายเดือนก่อนมันมีหนังสือเปิดหัวจาก King Power มาแล้วนะ
เออ
ว่าขอยกเลิกสัญญา
ใช่ใช่เขาเปิดทางเขาเปิดตัวเขาเองก่อนเลยนะ ว่าขอสงเครื่องอะเออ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 ดูเหมือนจะออกตัวไว้ก่อนนะ
ก็
เออ
นี่ไงคือ
เออ
สุดท้ายแล้ว King Power จะดำเนินการอย่างไร
อืมอืม
ไอ้ผลการเจรจาระหว่าง AOT King Power เป็นอย่างไรเราไม่ทราบ
อาๆใช่
แต่ถ้าพูดถึงเอาเงื่อนไขตัวเลขตรงเนี้ย
โอ้โฮนะ อืม
เพื่อที่จะตั้งประเด็นเพื่อที่จะคิดต่อเพื่อที่จะคาดเดาสถานการณ์
อืม
ไหวไหม1 2ถ้าไม่ไหวแล้วมันจะยังไงต่อ
อืม
เลิกสัญญาใครเป็นคนเลิก
อืมครับ
ถูกไหมถ้า King Power เป็นคนขอเลิกเอง
ครับ
มันก็จะมีประเด็นสุ่มเสี่ยงในเรื่องของการติด blacklist
อื ม
King Power ก็มีสัมปทานที่มันคาราคาซังหรือมันยังดำเนินการอยู่โดยปกติในปัจจุบันกับ AOT อีกหลายฉบับ
อาใช่
ถูกไหมฮะฉบับใหญ่ๆก็จะมีพื้นที่เชิงพาณิชย์ในสนามบินสุวรรณภูมิ
ครับ ส่วน อาใช่ เนี่ยที่เราเห็นเนี่ย
แล้วก็ไม่นับรวมสัญญาดิวตี้ฟรีอื่นนะ
อา
ดอนเมืองเอ่ยท่าอากาศยานภูมิภาคเอ่ย
ใช่
เพราะดิวตี้ฟรีเนี่ยมันมี3สัญญาถูกไหม
อา3สัญญา
3สัญญาเนี่ยก็คือมันจะมี
ที่
ภูเก็ตเชียงใหม่หาดใหญ่
อาใช่
อันนี้เป็นภูมิภาค
ครับ
สัญญาหนึ่งเป็นดอนเมืองและอีกสัญญาหนึ่งเป็นสุวรรณภูมิ
อาใช่
ไอ้ที่พูดถึงกันมา 15,000 8,000 เนี่ย
ครับ
มันสุวรรณภูมิที่เดียว
อืมๆใช่
แต่มันยังมีติดพัน
ติดพันอยู่นะ
มันคลุกวงในกันอยู่อีกหลายสัญญา
เออๆใช่ๆ
คำถามคือถ้า
อือฮึ
สมมติว่า
อือฮึ
King Power ติด Blacklist จากไอ้ดีล 15,000 นี้ล่ะดีลสุวรรณภูมิ
อ้าวอย่างงี้ ดอนเมืองและสนามบินนานาชาติอื่นๆ ก็ ไม่ได้สิ
แต่มันไม่เพียงเท่านั้นไงมันยังมีเรื่องพื้นที่เชิงพาณิชย์อีกไงพี่สุภชัย
โอ้โฮแล้วต้องบอกว่าอู่ข้าวอู่น้ำเขาเลยนะคิงเชิงพาณิชย์ตอนนี้นะเขามีกำไรนะบริษัทเนี่ย
ก็ถูก เพราะ King Power เขาได้สัมปทานในแง่ของการเหมาพื้นที่เชิงพาณิชย์ตรงนั้นไปแล้วเขาให้ไปพลาซ่าออกให้กับผู้เช่ารายย่อยอื่นๆถูกไหมที่มันโอ้โหมันพันกันห
เออ อือฮึ อืมอาๆใช่ๆโอ้โฮ เออ
ลายตลบเลยนะ
เออๆๆโอ้โฮ
ใช่ไหมแต่โอเค
อือฮึ
คือประเทศไทยมันก็มีความเป็นไทยของมัน ในแบบที
ครับ
่ ท่านและผมท่านและเราก็คงจะคุ้นเคยกันดีเดี๋ยวมันก็ต้องคงต้องไปคุยกันแหละ
ครับ อือฮึ อือฮึ
ว่าเฮ้ยกรณีที่อาจจะไป เข้าข่ายติด blacklist เนี่ย
ครับ
ในสัมปทาน Duty Free เนี่ยมันเป็นบริษัทที่ชื่อ
อืม
King Power Duty Free จำกัดนะ
อืมๆๆๆๆอาๆดิงดิวตี้ฟรีจำกัด King Power Duty Free จำกัด
King Power Duty Free จำกัดซึ่งเป็น entity เป็นนิติบุคคลหนึ่ง
อา
แต่นิติบุคคลที่รับสัมปทานเรื่องของพื้นที่เชิงพาณิชย์
อืม
มันเป็นคนละบริษัทกัน
อาคนละนิติบุคคลอา
ก็ไม่รู้
ก็ไม่รู้เออ
แต่ถามว่าอันนี้มันก็ท่าคลาสสิก
ครับ อาท่าคลาสสิกที่เราเคยเห็นมาแล้วหลายๆหลายๆกรณีนะ
หากแต่ว่าวันนี้เราก็มีหน้าที่ต้องตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนว่าถ้าอย่างนี้แล้วมันจะยังไงต่อมันมีโอกาสจะเป็นอย่างนั้นไหม
อือฮึ อือฮึ อืมอาเออใช่ๆ
ถูกไหม แต่
ครับ
ถ้าคลาสสิกมาไม่แปลกใจ
อะฮะๆเออ
ไม่แปลกใจ
ไม่แปลกใจเลยนะไม่แปลกใจ
อ้าวก็นี่ก็เป็นประเด็นที่เกิดขึ้นซึ่ง
อืมครับ อืม ครับ
เราก็กำลังตรวจสอบว่าไอ้การนัดหมายเพื่อเจรจาระหว่างทั้งสองปาร์ตี้เนี่ย
อือฮึ ครับ
จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
อืม
ซึ่งก็เข้าใจว่าน่าจะ ต้องเป็นช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน
อาใช่ๆ
ถ้าจะให้เรื่องราวทั้งหมดตรงนี้มันจบภายในพฤศจิกายน
อืมๆใช่ต้องเริ่มแล้วต้องเริ่มแล้วนะครับ
ต้องเริ่มแล้วนะ
ต้องเริ่มแล้วนะครับ
แล้วก็เสริมเพิ่มเติมนิดหนึ่งก็แล้วกัน
ครับ
คือต้องบอกว่าไอ้ 15,419 ล้านบาทที่ทาง King Power เขาเสนอเข้ามาแล้วมันก็เป็นสัญญาระหว่างกันอยู่
ครับ
ในปัจจุบันนี้เนี่ยอายุสัญญามัน10 ปี 6 เดือน
อืม
โดยเริ่มสัญญา 28 กันยายนปี 63 แล้วก็จะไปสิ้นสุด 31 มีนาคมปี 74
อืม
15,419 ล้านบาท อันนี้ก็จะเป็นคิดเป็น minimum guarantee ต่อหัวนะฮะอยู่ที่
ครับ
371 บาทต่อหัว
อือฮึ
ตรงนี้มันมีความน่าสนใจว่า
ครับ
ไอการคิดตัวเลขต่อหัวออกมาได้นั้นเนี่ย
อือฮึ
มันถูกหารโดยจำนวนผู้โดยสาร
อืม
ที่มีการเอาสมมติฐานเรื่องอัตราการเติบโตของผู้โดยสาร
อาๆๆ
ในแต่ละปีเข้ามาใส่ด้วย
อาๆใช่
พูดให้ง่ายก็คือว่ามันคิดบนสมมติฐานประมาณการ
อือๆ ประมาณการผู้โดยสาร ที่เพิ่มขึ้น
ไม่ใช่ตัวเลขผู้โดยสารจริงถูกไหม
อาใช่ครับ
เพราะฉะนั้นผมว่ามันก็ พอจะมีทางนะ
อืม
คือแม้ว่าสุดท้าย
อือฮึ
AOT อาจจะต้องเป็นคนบอกเลิกสัญญาเอง
อือฮึอืม
หรือแม้กระทั่งยังไม่ต้องไปถึงขั้นนั้นละกันเอาตามมติบอร์ด AOT
อือฮึ
เขาต้องลด
อือฮึ
จาก 15,000 กว่า
อา
มาเหลือสัก 8,600 แล้วกันนะสมมุตินะ
อาๆๆ
แต่ถ้าไปปรับจูนไอ้ตัวเลขคาดการณ์ตรงนั้นให้มันสอดคล้องกับความเป็นจริงในปัจจุบันได้มากขึ้น
อืม อ๋อ
ขออภัยนะด้วยความเคารพผมจำตัวเลขไม่ได้ว่าไอ้ที่เขาใช้ในประมาณการมันเท่าไหร่
เอ่อ ประมาณ 70ล้าน
เฉพาะสุวรรณภูมิ
สมมุติอุณหภูมินะ70ล้านตอนนั้นนะที่ประมาณการว่าจะไปถึง70ล้าน
แต่ตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณสักเท่าไหร่
ตอนนี้ก็ประมาณสัก 4
คือช่วงพีคก่อนโควิดประมาณ 40ป่ะ
มัน 40
เฮ้ยแต่มันเกินไปแล้วนะ
มันเกินตอนนั้นเกิน45ล้านไงตอนนั้นน่ะตอนที่แต่มันไม่ถึง70ล้านมันไม่เคยถึงนะ
แต่มันไม่ถึง อันนี้ขออภัยนะคือเดี๋ยวไปดูตัวเลขชัวร์ๆดีกว่า
ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย อาๆใช่
คือเอาหลักการเข้าว่ากันละกัน
อา
ตัวเลขชัวร์ๆเดี๋ยวขออนุญาตไปดูนะขออภัยจำไม่ได้แต่ไอ้
อือฮึ ครับ
15,000มันคิดบนเบสของประมาณการ
อือฮึ ประมาณการ
ฉะนั้นถ้ามีการปรับไอ้เงื่อนไขผลตอบแทนตรงนี้
อือฮึ
<coughs> แต่ลด หัวผู้โดยสาร
อือฮึ
ลงมาให้มันสอดคล้องกับความเป็นจริงได้มากขึ้น
อ๋อ
ไม่แน่นะไอ้เจ้า
ครับ
minimum guarantee per head เนี่ยหรือว่าต่อหัว
อือฮึ อืม
มันอาจจะไม่น้อยไปกว่าเดิมที่371 บาท หรือมันอาจจะสูงขึ้นก็ได้นะ
อ๋อ อาๆๆๆๆๆเพราะ
แต่ตัวเลขรวมมันจะลดลงไง
ภาพรวมลดลง
เพราะไปลดตัวประมาณการผู้โดยสารลงให้มันสอดคล้องกับความเป็นจริงมากขึ้น
อืมๆๆอาๆๆๆเพราะฉะนั้นถ้าตัวเลขผู้โดยสารลดลง
ประมาณการผู้โดยสาร
ประมาณการลดลงประมาณการผู้โดยสารลดลงper head
แต่มันต้องหารออกจากตัวเลขจำนวนเต็มคือ 8,500 8,600 ไอ้ per head มันอาจจะไม่ต่ำไปกว่าเดิมก็ได้
อืม อ่า
คือแม้ว่าจำนวนเต็มมันจะลดจาก 15,000 ลงมาเป็น 8,000
อืมอืมอืมอ๋ออ๋ออ๋อ
แต่ถ้าประมาณการผู้โดยสารก็คือตัวหารมันลดลงด้วย
ครับ อืมอืม
ไอ้ per head เนี่ย
อืม
มันอาจจะไม่ต่ำกว่า 371 นะ
เออ
ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าตรงนี้มันจะมีนัยยะอะไรหรือเปล่า
เออ อืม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 
แต่ผมก็คิดว่ามันก็เป็นอะไรที่มันพลิกสมการเล่นได้อยู่นะ
อืม อ่า อ่าอ่า หรืออีกวิธีหนึ่ง revenue sharing ที่ 20%
อืม
ของรายได้จากการประกอบกิจการ ในแต่ละเดือน
อืม
เอออันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะคุณว่าฮะ ถ้าประมาณการออกมาแล้วมันออกมา มันได้มากกว่า 8,500
อืม
ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งหรือเปล่า ไม่ทราบเหมือนกันนะอันนี้นะเดี๋ยวต้องรอดู
ก็ มันเป็นไปได้ทั้งหมดแหละผมว่ามันก็อยู่ใน8แนวทางเนี้ย
ไปได้หมดนะ เนี่ยแปดต่างใช่ใช่
แต่ปัญหาคือ มันเป็นข้อมูลที่เขาใช้ภายในไงไอ้8 แนวทางนี้แล้วเราก็ไม่มีวันจะรู้ได้
เออ เออใช่ใช่เออเดี๋ยวมันจะเป็นการเปิดไตออกมานะครับเออ
แน่นอนเพราะเขาต้องขึ้นโต๊ะเจรจากัน
เออ ใช่ใช่ใช่บอกไม่ได้บอกไม่ได้นะครับ
ถูกไหม มันไม่มีหรอกไอ้ที่จะไปให้โจทย์อะไรก่อน
เออไม่ได้ไม่ได้เออนะครับ
นะ